Hi สวัสดีครับ ผมอยู่กับผม MyMusic Gamer กันอีกแล้วนะก็ วันนี้ ผมก็จะมาสุ่มรอบที่สามนั่นเองก็รอบที่สามหรือครั้งที่สามนั่นเอง โอเค มาดูกันว่า สี่ ไอ ดี นี้จะเกิดหรือเปล่า ตัวเมตานะ โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ดูกันว่าผมจะได้ บาวล็อกอีกหรือเปล่า รอบที่แล้ว ไอ ดี รอบที่แล้วไม่ได้ตัวเมตาเลยนะได้แต่ตัวใช้งานได้นั่นเองครับผม โอเคแต่ เราไปซูมกันเลย ครั้งนี้ผมยกเลิกแปดครั้งแล้วกัน เปลี่ยนบ้างนะ เดี๋ยวผม ขอบาวล็อกกับเจมืดหนึ่ง เกมจะให้ตามที่ผมพูดหรือเปล่า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครั้งที่ โอ้นี่ติดเอาหมุนเฉย โอเค ครั้งที่แปดครับผม หมุนแสดงว่าดวงนี้แน่นอน โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะมีสีอะไรบ้าง ปุ๊บ สีแดงสองครับ สีเขียว สีฟ้า โอ๊บ อือหือ อาริติกินี่มาทุกงานเลยนะ บอกเลย โอเค เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยนะ โอ้โห มุน โอ้โห ไม่อยากใส่เลยครับ โอเค ใส่โชว์หน่อยแล้วกัน ใน ในเมื่อตัวมันว่างนะ พื้นที่มันว่างนั่นเอง อันนี้ก็น่าจะไม่ใส่นะ บาวตัวนั้นดีกันแล้ว โอเคครับผม เราใส่ เฮ้ย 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 อย่าเพิ่ง เดี๋ยวครับ ใส่ลิติกีไปนะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะ ได้ซูชิมา แต่โห มูลหมอดูนี่ อันตราย อันตราย อย่าเลยครับ อย่าหาทำนะ อย่าใช้เลย ตัวใช้ไม่ได้นะ นี่เดี๋ยวรับกล่อง โอ้โห มีค้างด้วย โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ต่อไปก็น่าจะเหลือสอง ไอ ดี แล้วนะ จากที่เหลือจากที่มีนั่นเองก็ ไปดูกันว่าจะเกิดหรือเปล่า โอเค ประมาณนี้ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็มาอยู่สอง ไอ ดี สุดท้ายแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะแปะโอกาส ซูมโคตรมืดนั่นเองอยู่ด้านขวานะว่าเรามีโอกาสได้ตัวอะไรบ้าง ก็จะแปะไว้นะ เป็นพื้นที่ว่างนั่นเองก็เดี๋ยวแปะไว้ ตอนนี้ก็เหลือสอง ไอ ดี แล้วผมก็ จะไปซูมแสงมืดกันเลยครับผม ดูกันว่าจะ ได้ตัวเมตามาเสริมทีมหรือเปล่า ก็ ขอให้ได้ ดาวล็อกนั่นเองครับผม ก็ ไปครับผม มีบาวล็อกบาวล็อกเจมืดเออนั่นเองครับ ก็ เราจะยกเลิกเจ็ดครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โหไม่ทันเนี่ยห้า หก ครั้งที่เจ็ดครับผมไปดูกันเลย มา เฮ้ยสีแดงกับสีม่วงเฮ้ยสีมูอ๊อฟ โอ้โห เชอรี่เด็กอนุบาล อ่าไวซูชิ ก็ยังดีนะ โอ้โห เชอรี่นี่หนักเลยนะผมบอกเลยผมแน่ใจไม่ใส่นะ แต่ถ้าโบแน่ใส่ไว้ซูชิสักหน่อย อันนี้ดีแล้วนะ โอเค อย่างน้อยก็ได้อันดีกว่าไม่ได้หรือเปล่า โหนึกว่าจะได้มืดแสงมืดเมตาโอ้โห ไว้นี่เป็นตัวทำ damage สอง skill นะแต่ skill โคตรบางบอกเลยเอ้ยตัวตัวบาง skill อะดีนะ แต่ตัวบางไปหน่อย ตอนนี้ก็จะมีเพิ่มแร่โอ้โห ดีนะแต่ เดินช้าด้วยเห็นเขาบอกกันนะแล้วก็ damage จัดจ้านแต่ตัวบางนะครับผม อันนี้น่าเปิดไม่ได้นะเป็น ไอ ดี ต้องเป็น master หนึ่งนั่นเองครับผมก็ ประมาณนี้นะครับก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเราไปเจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันครับ